เจ้าแดงอุดรนะครับ น้ำหนักครบ6เดือนอยู่ที่โล8เนาะเกือบ2โลครับพี่น้อง นะครับเกือบ2โลครับเอาวนกล้องดูให้เขาหน่อยนะครับ เจ้าแดงอุดรนะครับ
ไอเผือก Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับช่องสายเผือก Channel นะครับหนูพุกใหญ่อุดร 0640362885 นะครับผม พอดีครับวันนี้ก็ครบ1เดือนนะครับเจ้าแดงอุดรอายุครบ6เดือน ที่ให้ลูกนะครับ เป็นผมเอาลงเป็นผู้หนึ่งเมียสองนะครับครบ1เดือนพอดีก็จะมาแยกคลอดว่าเขาได้ลูกเท่าไหร่มาดูกันครับข้างหลังผมนี่เองนะครับ อันนี้ครับคอกเจ้า แดงอุดรนะครับอันนี้จะเป็นพ่อครับแม่เมียก็อายุ4เดือนนะครับ อันนี้เจ้าแดงอุดรนะครับเดี๋ยวมาชั่งดูว่าเขาจะตัวใหญ่แค่ไหนแล้วค่อยมาแยกลูกเนาะมา น้ำหนักนะครับเจ้าแดงอุดรเท่าไหร่นะครับ มาใกล้ๆครับกล้องโอ้ย เขาตัวใหญ่มากนะครับกล้องมันตาชั่งก็ เจ้าแดงอุดรนะครับ น้ำหนักครบ6เดือนอยู่ที่โล8เนาะเกือบ2โลครับพี่น้อง นะครับเกือบ2โลครับเอาวนกล้องดูให้เขาหน่อยนะครับ เจ้าแดงอุดรนะครับ นี่ครับ ครบ6เดือนเนาะครับชื่อเจ้าแดงอุดร นะครับใหญ่ที่สุดในฟาร์มหนูพุกใหญ่อุดรนะครับ ลักษณะเด่นนะครับ ลักษณะเด่นของเจ้าแดงอุดร ชื่อเจ้าแดงอุดรหนึ่งละ ตัวเขาจะขนแดงนะครับเป็นหนูแผงนะครับ หนูแผงนะครับลักษณะไม่อ้วนนะครับไม่อ้วนหัวหารจะผอมดูจากโครงตรงนี้ก็ได้ครับผอมนะครับ ขนจะแดงนะครับลักษณะ ขนแดงครับก็เลยได้ชื่อว่าเจ้าแดงอุดรนะครับ หนวด ขนนะครับขนจมูกครับเห็นไหม ตาดำนะครับหูไม่ใหญ่มากนะครับอย่ากัดสิลูกไม่ใหญ่มากนะครับเดี๋ยวเอามาวัดว่าความยาวเท่าไหร่นะครับ ลำตัว ยาว เดี๋ยวนะครับ ลำตัวยาวประมาณ 30เซนติเมตรนะครับลำตัวนะครับ หางยาว30เท่ากันนะครับ หางยาว30เท่ากันนะครับ หัว หยุดก่อนลูกหัวยาวประมาณ9เซนนะครับหัวยาว9เซนนะครับ ขาหลังยาว6เซนนะครับ ขาใหญ่นะครับขาใหญ่ นะครับขาหน้ายาวประมาณ5เซนเช่นกันนะครับแต่ว่าเท้าด้านหลังหนู ตามลักษณะหนูพุกใหญ่จะ ขาหลังใหญ่ดำนะครับ มาดู โคนหางนะครับโคนหาง ใหญ่3เซนนะครับ ใหญ่3เซนนะครับ ท้าย ใหญ่ประมาณ8เซนติเมตรนะครับ อันนี้ลักษณะของ เจ้าแดงอุดรนะครับ ใบหู นะครับ ใบหูจะ ไม่กลางมากนะครับใบหูจะลู่เข้าไปตามตัวนะครับลักษณะเจ้าแดงอุดรเนาะ ลู่ไปตามตัวนะครับ แต่บางสายพันธุ์มันจะ ชี้ขึ้นมานะอันนี้ลู่ตามตัวนะครับ ไม่สนนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นลูกป้อนนะครับแต่ว่าเขาตัวใหญ่ ก็เลยจับง่ายหน่อยนะครับ ฟันก็ลักษณะฟันก็จะ เป็นอันนี้แหละครับหู หนวดเนาะเขาเรียก หนวดคนหนวดนะครับหนวดจมูกนะครับยาวประมาณ6เซนนะครับ หนวดแต่ละด้านนะครับยาว6เซนนะครับ อันนี้ลักษณะเด่นนะครับ ตาดำนะครับตาดำ ร่างกายแข็งแรงนะครับ นี่ลักษณะเจ้าแดงอุดรนะครับดูครับเวลาเขาพองตัวจะ แดงมากเลยนะครับนี่ครับ โอเค หลังจาก ดูเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาแยกลูกนับลูกว่าเขาได้เท่าไหร่ว่าจะแยกบ่อ นี่ตัวเมียก็จะประมาณตัวเมียผมก็เอาตาม ประมาณ7ขีดนะครับ7ขีด เขาก็จะทับได้นะครับตัวเมีย นะครับตัวเมียตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมานับดูว่า ลูกเขาได้กี่ตัวรอบแรกนะครับ มา เดี๋ยวนะครับ อันนี้ ตัวเมียนะครับตัวเมียมา นี่ตัวเมียสอง สาม สี่ ห้าตัวผู้ครับ ห้า อย่ากัด เว้ยสังเกตว่า เพิ่งคลอดผมลืมเห็นนะครับเนี่ยครับเพิ่งคลอดตัวเล็กๆนะครับเห็นไหม เดี๋ยวดูกันว่าจะได้กี่ตัวครับเพิ่งคลอด ผมเพิ่งเห็นนะครับ พอดีเขาแอบไว้เนาะ นี่สองตัวครับมีสองเดี๋ยวดูอีกว่ามันมีกี่ตัวเดี๋ยวนับตัวนี้ก่อนเนาะ จะต้องเอาตัวผู้ออกก่อน บางทีเขาจะแอบ กัดเราเขาหวงลูกเนาะ ตามนิสัยของพ่อแม่ ถอยลูกถอยถอยถอย อันนี้ ดูก่อน นี่ตัวเมียนะครับ ตัวเมีย เท่าไหร่ครับ2 4 5 6 6ตัว เขาจะตกใจนะครับ ตัวผู้นะครับตัวนี้ ตัวผู้นะครับ อย่าดื้อลูก ผมเจ้านี้ออกก่อนมันจับยากนะครับ เดี๋ยวเอา ที่มาไล่มันก่อน ผู้ครับผม ถอยถอยลูกถอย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  อันนี้ตัวผู้นะครับ อันนี้เมียนะครับ อันนี้เมียนะครับ ถ้ามันโตกว่านี้อีกสักเดือนกว่า2 เดือนเราก็ค่อยแยกอีกนะครับ ผมจะแยกไว้เฉพาะ บ่อที่ เราเอาเป็นพ่อพันธุ์ตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับในฟาร์มเนาะนอกนั้นก็ผมก็จะเอามารวมกันแล้วก็แยกรวมกันเลยนะครับผม อันนี้ เฮ้ยตกใจ อันนี้เมียครับผม อย่าดื้ออย่าดื้อลูก เราต้องป้องกันให้ ถ้าดูๆอย่างนี้ครับน่าจะเป็นตัวเมียเราจับไปเลยเอ้ยตัวผู้ครับ จับไปเลยเนาะ กันเขากัดนะครับนี่ตัวผู้จริงๆด้วยครับถ้าเขาดุนะครับ ตัวผู้ครับถ้าเขาดุจะเป็นตัวผู้ครับ หมดยังเนาะ เหลือกี่ตัว ลูกเล็กได้กี่ตัวน่าจะสองหรือเปล่าลูกซ้อนหรือเปล่า สองตัวเนาะ ออกลูกออกนี่คน กลัวตัว บางครั้งเราก็ใช้ความรวดเร็วปกติผมก็จับเลยเพราะว่าอันนี้เราทำคลิปมันก็เลย ดูเขากลัวหน่อยนะครับอันนี้ตัวผู้ครับ ออกเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง ป้องกันนะครับ หนูอย่าไปไว้ใจเขานะครับ นี่ตัวเมียครับ หนูอย่าไว้ใจเขามากนะครับหมดหรือยังครับเดี๋ยว แป๊บนึง เราก็ต้องป้องกันด้วยนะครับ เหลือตัวหนึ่ง มาดูกันว่าจะตัวผู้หรือตัวเมีย ออกมาลูก เดี๋ยวดู อันนี้ตัวผู้ครับ เรามาเช็คดูนะครับว่าเขาคลอดได้กี่ตัวครับ ไม่แค่สองตัวเหรอ ลูกหลุดมาแค่2ตัวนะครับตัวเล็ก เดี๋ยวดูก่อนสิ เจ้าแดงอุดรนะครับ2ตัว หลุดมาแค่2ตัวนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เขาเลี้ยงเลย2ตัวครับ ดูกันมานับกันนะครับว่าตัวเมียได้กี่ตัวนะครับสำหรับลูก เจ้าแดงอุดรนะครับมาอันนี้บ่อตัวเมียนะครับ2 4 6 2 4 6 8 9ครับตัวเมีย9นะครับตัวผู้2 4 2 4 6 8 8ตัวนะครับ2แม่นะครับเขาคลอดพร้อมกัน ครับผมก็แยกหนูเรียบร้อยนะครับสำหรับ พ่อเจ้าแดงอุดรนะครับที่ใหญ่ที่สุดในฟาร์มนะครับ โล9นะครับโล9ขีดนะครับผม จะอยู่เนี่ย จะ เมีย2ผู้1นะครับที่แยกคลอดเมื่อกี้ ครบ1เดือนพอดีนะครับตัวเมียจะ9ตัวตัวผู้8ตัวนะครับผม ก็จะมี ท้องหลุดออกมาอีก2ตัวนะครับที่ผมแยกออกมาเพราะว่า เขาจะได้คลอดเพิ่มอีกนะครับบางทีเขา มีลูกตัวที่โตเต็มวัยแล้วนะครับ เขาก็จะไม่คลอดเขาจะลังคลอดนะครับผมก็เลยต้องแยกเนาะนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการแยกหนูพ่อพันธุ์นะครับตัวใหญ่ที่สุดในฟาร์มนะครับ ก็ลักษณะเด่นก็พูดไปแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับฟาร์มเรานะครับก็รับลูกฟาร์มนะครับเพื่อต่อยอดธุรกิจนะครับยกระดับเกษตรกร เพื่อนำสู่โอท็อปนะครับ ส่งออกนอกประเทศนะครับผมทำน้อยเป็นภาระทำมากสร้างเงินล้านนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ควายเผือก Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ